เฮ้ย คุ้ม
ผมชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยตลอด ผมเชื่อมั่นในความยุติธรรมและความเท่าเทียมในสังคม ผมเลือกที่จะปฏิบัติหน้าที่สารวัตรนักเรียนที่ดีเยี่ยมมาโดยตลอด
เฮ้ย พวกมึงทำอะไรกันอ่ะทำไมไม่ขึ้นเรียน
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
หมายความว่าไงวะ
เมฆผมขอร้องแหละอย่าผมเข้าห้องเรียนเลย
เป็นลูกผู้ชายทำผิดก็ต้องกล้ารับผิดดิวะ ไปผู้ปกครอง สวัสดีครับแม่
เอาเมฆกลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วครับ แม่มีอะไรกินไหมครับ
แม่ทำกับข้าวไว้ในครัวอะไรหิวก็ไปกินได้เลย
โอเคครับ
ลูกรู้ไหมว่าลูกป้าพรข้างบ้านโดนจับแล้วนะ คดียาเสพติด
ผมก็เพิ่งรู้ตอนนี้แหละครับ
ลูกก็ต้องตั้งใจเรียนนะจะได้ มีอนาคตที่ดีอย่าให้เหมือนคนพวกนั้นนะลูก
ครับแม่
เลิกได้เลิกนะลูกไอ้พวกเพื่อนที่นิสัยไม่ดีอ่ะ ดูอย่างลูกป้าพาเสียพวกเขาคบเพื่อนดีๆเขาก็ได้ดีได้ดีแม่โรงเรียนพิเศษไปให้แล้วนะเริ่มเรียนอาทิตย์หน้าเข้าใจไหม
แต่คำว่าเพื่อน ทำให้อุดมการณ์ของผมเปลี่ยนแปลงไป ตลอด
ฮัลโหล มีอะไรวะ
เมฆมึงมาหากูที่บ้านหน่อยได้ไหมวะ
มีเรื่องอะไรก็พูดมาดิวะ
น่ามึงออกมาหากูแป๊บนึงนะไม่นานหรอก
เออเออเดี๋ยวกูไป
เอาเฮ้ยเมฆเมฆมามามา
เฮ้ย
เมฆมามามา
เรียกกูมามีอะไรวะ
มานั่งก่อนเพื่อน
ตรงนี้เลยเพื่อน เห็นที่บ้านมันเครียดไหมเหรอ
เครียดไม่หรอ
เรื่องโรงเรียนด้วยดิ เฮ้ยทินไอ้เมฆแก้วหน่อยวะ
ได้ดิเพื่อน
มีบ้างวะได้ข่าวที่บ้านมึงเป็นหาเรื่องแม่
ไม่เกี่ยวกับมึงวะ
ไหนเพื่อนมีอะไรบอกได้
เอาเมฆสำหรับมึง
อืม
ไม่เอาวะ
เฮ้ยสักหน่อยล่ะ
เออเดี๋ยวกูจะลอง
เยี่ยมเลยเพื่อนแล้วมึงจะได้ค้นพบโลกใบใหม่
นี่เว้ย โลก
น่ารักน่ารักน้องน่ารัก ว่าจะบอกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเมฆ ขอโอกาสได้ไหมวะ
เดี๋ยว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  ของเหลือปะวะ
มึงได้ยินไม่ผิดใช่ปะ มึงได้ยินไม่ผิดใช่ปะเฮ้ยเพื่อนเคนได้ยินผิดปะวะ
นี่กูได้ยินไม่ผิดเหรอวะ เมฆสารวัตรนักเรียนคนเก่งคนดีของเรามาขอของเพิ่มเหรอวะเนี่ย
ช่วงนี้กูเครียดๆว่ะ มีของให้กูเติมเพิ่มไหมวะ
เฮ้ยสำหรับมึงเลยเพื่อนเมฆกูมีของให้เต็มว่ะเพื่อนเคน
สำหรับมึงอะก็ให้ได้อยู่แล้วเอาไปเลยเพื่อน
เอ้ยขอบคุณมากเลย
หมดก็มาขอใหม่เลยไปบ๊ายบายเว้ย
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปตรวจกันตรงนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไปทางนั้นเดี๋ยวพี่ไปตรงนั้น
กูมาแล้วเว้ยมา นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
ผู้ค้าขออนุญาตค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ผู้ค้าหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
ค่ะว่ายังไงคะ
คือพักนี้หนูเห็นพี่เมฆเขาแปลกๆไปนะคะ
ใช่ครับช่วงนี้ผมเขาไปอยู่กับพวกพี่เคน
รู้ไหมว่าเขามาไหมหรือว่าอยู่ไหน
รู้ครับครูตามผมเลยครับ
โอเคดีมากเลย
นี่เลยครับครูผมเห็นพวกพี่เขาอยู่แถวนี้แหละ
นักเรียน หยุดทำอะไร นักเรียนหยุด ขออนุญาตค่ะคุณครูคะ
ค่ะมีอะไร
เอ่อพอดีว่าไปพบนักเรียนกำลังมั่วสุมกันที่หลังโรงเรียนนะคะก็เลยพานักเรียนมาที่ห้องปกครองนะคะอ่ะเชิญค่ะนักเรียน อันนี้เป็นของกลางที่พบนะคะในที่เกิดเหตุนะคะ
นั่งก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะเดี๋ยวสักครู่ผู้ปกครองของเราก็จะตามมานะคะเพราะว่าครูได้แจ้งผู้ปกครองเราไปแล้วนะคะเดี๋ยวสักพักก็คงตามมา
สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เชิญนั่งก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองสวัสดี
ค่ะเรื่องราวมันเป็นมายังไงคะคุณครูคะ
อ่าขาเรียนบ่อยนะคะเพื่อนก็เลยมาแจ้งว่าเห็นเขาอยู่หลังโรงเรียนนะคะก็เลยตามไปดูก็พบเจอว่าเขากำลังมั่วสุม
เมฆลูกทำจริงๆเหรอลูก ทำไมลูกทำอย่างนี้ โรงเรียนก็มาทุกวันแล้วทำไมคุณครูบอกว่าลูกขาดเรียน แม่ผิดหวังกับลูกจริงๆเลย
ค่ะท่านผู้ปกครองคะถ้าในกรณีนี้นะคะก็ จะให้นักเรียนพักการเรียนหนึ่งวันนะคะเพราะเป็นกฎของโรงเรียน
เฮ้ยเฮ้ยได้ข่าวว่าพี่คนนี้ติดยาได้วยเหรอ อืม พี่แกมีเรื่องขนาดนี้ทำไมกล้ามาโรงเรียนคะเนาะว่าไหม
ถ้าเกิดผมเลือกที่จะไม่ลองล่ะ ถ้าผมเลือกที่จะปฏิเสธเคนในวันนั้น เลือกที่จะไม่ปล่อยผ่านเรื่องที่เคนทำผิดล่ะ แล้วถ้าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ความฝันล่ะ
เฮ้ยนิดหน่อยนะ
บอกว่ากูไม่เอา
กูผิดเองแหละ ที่กูปฏิบัติกับพวกมึงอ่ะ ไม่เท่าเทียมคนอื่น
เฮ้ย นี่มึงเป็นอะไรของมึงวะ
ฮะเป็นอะไรของมึงวะ
เฮ้ยมีอะไรก็คุยกันดีวะ
ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะ กูจะปฏิบัติกับพวกมึงอย่างเท่าเทียม ในฐานะสารวัตรนักเรียนคนหนึ่ง สวัสดีครับคุณตำรวจ